เก็บไปหรอก กินโลด มีเท่าไหร่กินไป เดี๋ยวมันก็ไอ้นั่น <laughs> กินเบื่อเดี๋ยวมันก็ออกเม็ดของมันเอง
โอ้ย ผักกาดงาม โอ้ย ดู ดู ดูยอดนี้ ป๊าดติโถ นี่ งาม ผักกาด ไม่ได้ไปลักไผเด้อ
สวน
ของในสวนเด้อ
สวนข้อยว่าซั่น
บางคนคิดว่าเราไปลักสวนใครไง <laughs> นี่ โอ้โห ต้นนี้งามเนาะ ป๊าดโถ อันนี้เป็นผัก ไอ้ดอกผักไอ้นั่น ผักกาดขาว นี่ผักกาดขาวก็มียอดให้กินนะ ก็มันหวาน
อร่อย ลวก
มันหวาน
ก็อร่อย
ใช่ ใช่ แบบนั้น
เนี่ยต้นเล็กๆ อย่างเงี้ย
แกงลวกอร่อย อย่างเงี้ยมันเกะกะ เก็บไปโลดนี่ เกะกะทางเดิน เดี๋ยวจะได้ไถ จะได้ปลูกอย่างอื่น จะได้ขุด เอ๊ะ มันอันนี้เนาะ เราต้องใส่อะไร มันเหมือนแบบ มันไม่มีปุ๋ยนะ เนาะ
มันกี่กันนะคะ จะได้แถว
โอ้
ย เด็ดยาวอุบาทว์
ไม่ หนูจะไปเด็ด
เด็ดเอาแต่คอมัน
เออ ถ้าอย่างนั้นนะ เอาไปให้แม่ย่าได้ไง ถ้าเอาแต่คอ แต่ถ้าทำอาหารไทยหนูเอายาวๆ ดิล่ะ
ฮะ
เสียดายไหม
แข็ง โอ๊ย
เสียดายไหม โอ้ย ดูต้นนี้อวบปะ
นี่ เอาใกล้
งามหลาย อันนี้เป็นแปลงผัก ผักกาดขาว นี่ โอ้โห งาม เอาไปแกง
เด็ด
อย่างเงี้ย เอาไปทำจอพี่พร โอ้ย แซ่บ โอ้โห ดูสามต้น
ไป
สามต้น บอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะทำอย่างนี้ บ้านเราก็ขายยาวๆ เนี่ยพี่พร
มันถึงจะได้เยอะใช่ไหม
ป๊าดโถ ดูอวบมาก นี่กำลังดอก ดูต้นนี้
ปลูกไว้มันก็มีไฟแล้วก็เสือกฟาง ลมมันแรงไง
ลมแรงเนาะ
เออ ลมแรงมันก็พัน มันก็ติดไฟเลยนะ
ดูต้นนี้
อันนี้อันที่หน้า
ต้น ผักกาด เยอะมาก ดูต้นนี้ดู งามเนาะ กินปานไหน
ที่จริงถ้าหน้านี้พี่ยังไม่ให้มันดอกเท่าไหร่พี่ไถทิ้งหมดแล้วนะพี่ <laughs> ถ้าอยู่ในสวน พี่จะเอาไว้สักหอบเลย เอาไปผัดให้อร่อย
อืม แต่ผัดมันจะขมไง วะ
เนาะมันขม
อืมมันจะขมแล้วมันจะเหนียวนะ
แล้ว เอาผัดนานมั้ง
มัน ก็ไม่นานหรอก
พี่ว่าลวกก่อนนะลวกมันก็
โอ้ยลวกยิ่งจะเละอ่ะ
เออเละเนาะเออมันเป็นอะไรวะ
ลวกก็เละอีกผัดแต่พอผัดเอาไปเหนียวอีกอะอะไรของมัน
ผัดก็แข็ง
<laughs>
เอาไปลวกกับไอ้นั่น
แกงอ่ะดีแกงนี่คือแบบมันก็จะ
นั่นแหละแก มายองเนสกับไอ้นั่นแหละแกไอ้มิโซะ
นิ่ม อืม
โอ้ย มันเหลืออยู่นะเม็ดไอ้ในซาวาน่าเม็ดอะไรไม่รู้ เข้า
อืมคันหูคันตาแพ้เกสร
ลมเมื่อวานนี้มัน
อืมเอาตรงกลางเลยโอ้โห อ้วนอวบ อืม
มันจะออกมันสูงยิ่งมันก็อร่อยนะ
อืม อืม สวยจริงๆ
นั่นแหละให้ถั่วไอ้นั่นเอ้ยให้ถั่วไอ้นั่นเตาเป็นคนละจังสิขาย
อืม
เนาะ อันนี้มันมีแต่นั้นเนาะฮาน่าไม่ได้หว่านมันยิ่งไอ้นี่ยิ่งงามมาทางออกอยู่
อืมเนาะ
พี่ถึงไม่ได้หว่านตามไอ้ตรงไอ้
เออมันออกเองนี่มันดี
ตรงกาบแขนไง
อืม
เห็นไหม ยิ่งสวนนั้นยิ่งไม่ได้หว่านเลยเห็นไหมทุกปีมันจะขึ้นทุกปีอย่างนี้แหละ
อืม โหงามผักกาด
ถ้าได้หว่านปีนึงแล้ว
ดูพุ่มนี้ พุ่มเลย
ปีนึงมีแต่ยอดใหญ่
เป็นพุ่มเลยทุกคนเอ้ย อืม
จะให้ บ้านข้างไม่ได้
เอาไปแบ่งแม่ย่ากินเออทำโป๊ะๆมันมีแถวไหนพี่พร
แม่ โอ้ย มีสวนโน่นไง
โอ้โห นี่ อยากถ่ายใกล้ๆ บ้านเราเขาเรียกอะไรล่ะ บ้านเราก็มีนะ ผักชีน้ำนี่นะคะทุกคน
นี่ก็แบบ ผักชีน้ำ
เนี่ย
เวลาที่เขาขายว่าผักชีน้ำ
โอ้เยอะเลยอ่ะตรงเนี้ย สวยด้วย หิมะเพิ่งละลาย เดี๋ยว เนี่ยแบบเนี้ยทุกคน บ้านเราเรียกอะไร งามงามเนี่ยต้นใหญ่แล้วเนี่ย ต้นใหญ่เนาะตรงนี้เนาะ มันอุ่นไงเนาะ มันบัง
มันอุ่นมันแบบ
อันนี้ มันได้แดดดี
เนี่ย
โอ้นี่ทุกคน นี่นะคะ
เขาบอกรากมันมีวิตามินนะ
เนี่ยรากมันยาวมากเลยเนี่ย
ฮะ
รากเยอะเนาะ
โอ้ยขาด
มาทดหลายหลายทุกคน เจอหมุมสมบัติ <laughs> มหาสมบัติ หลังหิมะละลาย
ไปแล้ว เอาดินลงเสร็จเนี่ย
นี่
ไปใส่น้ำเอง
ใช่นะเบ้เลยเนาะ
ดูดิ
เนี่ยโอ้เยอะเลยตรงนี้ เขี่ยเอานี่
ดีแล้วเราเอามีดมานำเนาะ
ปูหญ้า
ปกติมีถุงมืออันเดียว
ไอ้หูอย่างเนี้ยทุกคน
สงสัย ยาริคานี้
หูยัง รูอะไรขุดสิ ขุดดูสิ <laughs> เจอรูนะคะ เจอแล้วบอก
ยัง
เจอเหรอ
ยัง
พี่ ขุดปูไอ้นั่นนะคะ ปูจาริคานิ กุ้งกล้าม
เรามาขุด
โอ้ โอ้ โอ้
อย่างวะ
มันอยู่ลึกเนาะ อยู่ใส่ละ
หายไปไหนแล้วล่ะ
นั่นนั่นพี่พรพี่พร
ใช่ใช่
นี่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 ตรงนี้เห็นแวบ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 อ๋อนี่นี่
ใช่ไหม
แวบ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 
เดี๋ยวเราค่อยเอาไอ้นี่ลงเนาะ
เออ เห็นมันแวบแวบ ใส่
ไหนอ่ะ จะมี
คือเด็กหน่อย <laughs> นึกถึงตอนเป็นเด็กเนาะมวน
เนอะ เอาไม่มีแค่
นะเจอยัง
ไม่เจอ
ไปทางไหนลูก
คือจะดีจะดี ไม่มี
อะไรลูกอะไร เฮ้ยอาตาไหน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  ไหนไหนเจอแล้วไหน โอ้ย ทุกคน โอ้
มันโทเมน
นี่ อีพ่ออีแม่
มันยังไม่กระดุกกระดิก
แต่มันไม่ตายเนาะ
ไม่ตายไม่ตาย
เออ นี่ทุกคนเห็นไหม โอ้ย จำศีล
มันจำศีล
ขุดดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้เอาไป สงสาร เออ เนี่ยเดี๋ยวมันจะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวมันก็ลอกคราบแล้ว
เออ นี่ทุกคน
เอาอยู่อยู่
โอ้ย เจอปู ปู ป๊าด
ยกกระตาไว้
เนี่ย ว้าย หน้าหนาวปูจำศีล เออเนาะ เออ เข้าท่าดิ บิน เดี๋ยวให้หน้าหนาว ไอ้หน้าร้อนมาออกมา โอ้
อะไร สีไทยอยู่นะ ข้างในนะ มันบ่ได้ห่างเด้
โอ้ มันออกเนาะ โอ้ย พี่พร มันจะอันนี้บ่ล่ะ มันหนักอันนี้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ไอ้นั่น เดี๋ยวค่อยมาเอาออก เดี๋ยวมันก็แห้ง ถ้ามันไม่ไอ้นั่นมันก็ไม่ขึ้นไง มันยังหนาวอยู่
คลุมไว้
อาทิตย์หน้า
คลุมกันหนาว
อาทิตย์หน้าค่อยกัน
ห่มผ้าให้ผัก
เป็นต้นเล็กๆ อยู่
ดูโหระพา อันนี้โหระพาเนาะ
เออ โหระพา จากตรงนี้ไปโน่นโหระพา จากตรงนี้ไปโน่นนะกะเพรา <laughs> ก็พี่เป็นคนวาง
โหระพากำลังขึ้นนะจ้า ญี่ปุ่น เยอะเลยอะ โอ้ รวยโหระพา